พุทธวจนะปฏิจจสมุปบาท เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า กระผมได้เรียบเรียงจากคำสอนของครูบาอาจารย์บ้าง และเสริมเติมแต่งบ้างเพียงเล็กน้อย มีเจตนาเพื่อให้คนที่เริ่มสนใจหัดฟังธรรมะใหม่ๆ จะได้ไม่เบื่อเพื่อให้เพลิดเพลินในการรับฟัง และจะจำกันได้ง่ายๆนะครับ กระผมนี้มีความรู้เพียงน้อยนิด แต่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หากผิดเพี้ยนจากคำสอนพระศาสดา ขอให้ท่านครูบาจงติเตียน บวชเณรหนึ่งเดือน บวชพระหนึ่งพรรษา อยากทบทวนธรรมะกับลูกหลาน อยากเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทาน เชิญชาวพุทธทุกท่านตั้งใจฟัง กฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เหมาะสำหรับการสวด การเปิดเสียงจากวิทยุหรือจากสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้คนที่ใกล้สิ้นลมหายใจได้รับฟัง เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก่อนชีวิตจะดับขันธ์ อานิสงส์การได้ฟังธรรมะ จะทำให้จิตใจสงบ จิตไม่ฟุ้งซ่าน จิตอยู่กับกาย จิตเข้าถึงสมาธิ มีปัญญา รู้จักวิธีดับขันธ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา รู้จักวิธีดับขันธ์ง่า รูปเวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณ รู้ว่าสังขารนั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง รู้ว่าธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป กลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นธรรมดา ยกตัวอย่างคุณแม่ของกระผม ท่านเป็นลมหมดสตินอนป่วยเป็นเจ้าหญิงนิทราเกือบหนึ่งเดือน ตอนป่วยใหม่ๆอาการของท่านกระสับกระสนกระวนกระวาย มือเท้านั้นอยู่ไม่นิ่ง และวันนั้นอาการป่วยของคุณแม่ก็ทรุดลงเป็นอย่างหนัก ก็มีหลานสาวได้เปิดธรรมะปฏิจจสมุปบาทให้คุณแม่ได้รับฟัง เมื่อท่านได้รับฟังธรรมะ อาการก็เริ่มสงบ ไม่ดิ้นทุรนทุรายให้เห็น ระบบการหายใจก็ผ่อนคลายตามลำดับ คุณแม่ได้รับฟังธรรมะอยู่ประมาณ สิบห้า นาที คุณแม่ก็สิ้นลมอย่างสงบ และหลานสาวก็ยังเปิดธรรมะให้ฟังต่อเนื่องอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง กระผมได้สังเกตมองเห็นใบหน้าของท่านนั้นเบิกบาน ชวีวันนั้นผ่องใส ท่าทางเหมือนคนนอนยิ้มอย่างมีความสุข ผู้ใดได้รับฟังธรรมปฏิจจสมุปบาท เมื่อสิ้นลมหายใจก็จะไปสู่ภพภูมิสุคติ เช่นภูมิเทวดา มีหกชั้น ชั้นที่หนึ่งจาตุมหาราชิกา ชั้นที่สองดาวดึงส์ ชั้นที่สามยามา ชั้นที่สี่ดุสิต ชั้นที่ห้านิมมารตี ชั้นที่หกปรนิมมิตวสวัตตี อารูปพรหมมีสี่ชั้น รูปพรหมมีสิบหกชั้น ผู้ใดที่บรรลุถึงขั้นโสดาบัน ก็จะไปเกิดใหม่ที่สุคติภูมิอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ก็จะนิพพาน ถ้าบรรลุขั้นสกทาคามี ก็จะไปเกิดที่สุคติภูมิอีกหนึ่งชาติแล้วก็จะนิพพาน ถ้าบรรลุรูปพรหมชั้นสุทธาวาส หรืออนาคามี ตั้งแต่ชั้นที่สิบสองอวิหา ชั้นที่สิบสามอตัปปา ชั้นที่สิบสี่สุทัสสา ชั้นที่สิบห้าสุทัสสี และชั้นที่สิบหกอักกนิฐา พรหมห้าชั้นสูงสุดนี้ คือหลุดพ้นจากสังสารวัฏแล้วก็จะนิพพาน ถ้าผู้ใดบรรลุถึงขั้นพระอรหันต์ก็จะปรินิพพานในปัจจุบัน โดยไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดกาล พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ถึงยากดีมีจนควรศึกษา ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถึงเวลาปฏิบัติธรรมปฏิบัติดี ยึดถือธรรมะ ปฏิบัติตามพุทธวจนะ ถือศีลสมาธิปัญญาอย่าได้หน่ายหนี มีสติไม่ประมาทสวัสดี ในวันนี้ให้ทุกท่านนิพพานเทิน